สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้พูดถึงหุ้น SGP นะครับ ถามถึงเข้ามานะครับ ก็เพิ่งได้ตอบก็ขออภัยนะครับ ตอบล่าช้าก็จะทยอยตอบเรื่อยๆนะครับ SGP เรามาดูกัน ก็บริษัทสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชนนะครับ SGP ราคาล่าสุดนะครับ ข้อมูลตรงนี้คือ สามสิบ เมษายนนะครับ วันนี้วันที่ สอง พฤษภาคม ราคา สิบสองบาทยี่สิบ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จากนั้นผมก็ไปดูหัวข้อข่าวนะครับ ไปดูพื้นฐาน ดูงบนะครับ งบประจำปี ก็เท่าที่ดูนะครับ ก็ถือว่าเติบโต พอสมควรนะครับ เติบโต จาก หนึ่งบาท สิบสอง ตังค์นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น สอง บาทนะครับ ก็เพิ่มขึ้น เยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้จริงๆนะครับ ถ้าเพิ่มเยอะอย่างนี้นะครับ มันจะมีคำอธิบายนะ เดี๋ยวผมขอดูคำอธิบายครับ ซึ่งในคำอธิบายนะครับ เราก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแผ่นสองแผ่นนะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาอ่านนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลที่มันมากกว่าเกินร้อยละยี่สิบเนี่ยเขาจะมีคำอธิบายนะครับ ก็ บริษัทย่อยมีรายได้จากการขายการขนส่งนะครับจำนวน เจ็ดสิบแปด ล้านบาท หน่วยตรงนี้เป็นจุด เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ มากกว่าปี หกสาม ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น ร้อยละ สี่สิบสอง นะครับ โดยรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากธุรกิจจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งสาเหตุมาจากปริมาณการขาย ก๊าซที่เพิ่มขึ้นนะครับ และราคาก๊าซในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ราคาก๊าซเฉลี่ย ครับ เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น โอ้โหรายได้จากการขายเนี่ยมาจาก ราคานะครับ แอล พี จี จากต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับอานิสงส์นะได้ผลดีครับ ส่วนต้นทุน นะครับ เพิ่มขึ้นถือว่าเพิ่มขึ้นน้อยนะครับ เพิ่มขึ้น สองหมื่น ครับ สองหมื่น กว่าล้านนะครับ แต่ก็รายได้เขาเพิ่มมากกว่าครับทีนี้คำถามก็คือว่า รายได้ตรงนี้มันจะยั่งยืนครับเพิ่มขึ้น แค่ไหนนะครับเดี๋ยวถ้ามันกลับมาสภาพปกตินะครับตอนนี้อาจจะมีเรื่องของสงครามเรื่องของ เงินเฟ้อต่างๆนะครับ มันก็อาจจะทำให้ ได้อานิสงส์ ครับแต่ถ้าถามว่าถ้ากลับมาปกติ มันจะกำไรนะครับ แบบนี้หรือเปล่าครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องคิดต่อนะครับ ทีนี้จะตอบได้ตรงนั้นก็ต้องไปดูนะครับดูงบภาพรวมนะย้อนหลัง ครับ เปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูข้ามไปก่อนนะครับไปดูย้อนหลังก่อนนะครับ ย้อนหลัง ถ้าที่ดูนะครับ สามหมื่น อ่า สามหมื่นห้า สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่ง ห้าหมื่น นะครับ เป็นหุ้นที่เติบโตนะ เติบโตด้วยอะไรครับ ก็ด้วยหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับ หนี้สิน หนี้สินกับทุนก็ถือว่า หนี้ก็สูงพอสมควรนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่ต้องระวังนะครับ หนี้ มากกว่าทุนสองเท่านะครับ ก็ต้องระวังนะ รายได้เองก็ถือว่า หก เจ็ดหมื่นล้านนะครับ หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะครับ ตรงนี้ เจ็ดหมื่นเก้า เติบโตขึ้นมา ครับ แล้วก็อาจจะมีขาดทุนจากกิจกรรมอื่นนะครับ ปีอื่นๆเนี่ยทำได้ดีร้อยกว่าล้านนะครับ ปีนี้ได้ยี่สิบกว่าล้านนะครับ กำไรจากกิจการอื่นๆนะครับ ทีนี้รวมกำไรสุทธิแล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แปดร้อย พัน สาม สองพัน สามพัน นะครับ กำไรเขาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กำไรต่อหุ้นเองก็จาก สี่สิบเจ็ด ตังค์เพิ่มเป็น เจ็ดสิบสี่ นะครับ เพิ่มมาเป็นบาทกว่า เพิ่มมาเป็น สอง บาท ก็ถือว่า โดดเด่นนะ เติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้คำถามคือมันจะเติบโตไปได้เรื่อยๆ หรือมันจะ อิ่มตัวเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้อง ผมเชื่อว่าอีกสักไม่นานนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะกลับสู่สภาพเดิมนะครับ ราคาตรงนี้อาจจะ เป็นยอดนะครับ แล้วก็อาจจะโค้งลงมานะครับ ในเมื่อทุกอย่างมันกลับมานะครับ แต่ว่าพื้นฐานเองนะครับ ผมมองว่าราคานี้นะครับ Market Cap สองหมื่น นะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับ เทียบกับสินทรัพย์ที่ ห้าหมื่น ถามว่าถูกไหมก็ถูกนะครับ ไม่แพง แต่ก็อย่าลืมว่าสินทรัพย์ ห้าหมื่น มาจากหนี้สินสัก สามหมื่นสี่พัน ครับ เพราะฉะนั้น แล้วก็ส่วนทุนเองก็ หมื่นหกพัน นะครับ มันราคานี้เองก็ ก็ต้องระวังเรื่องหนี้สินนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะปรับลด งั้นราคานี้อาจจะ ตึงๆนะครับ ผมมองงั้นนะ จะตึงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ มูลค่าทางบัญชี แปดจุดเก้า นะครับ แปดบาทเก้าสิบ เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เองนะครับ ถ้าผมมองว่าผมขอส่วนลดอีกสักหน่อยนะครับ แม้ว่าราคาปัจจุบันนี้เราคูณด้วย พี อี สิบ เท่าเราได้พื้นฐานที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่อย่าลืมว่าในอดีตเนี่ยมันมันมันมาจากบาทกว่าตรงนี้นะครับ ดีขึ้นเนี่ยนะครับ และถ้ามัน กลับมาปกตินะครับ ราคาก๊าซลงมาเนี่ย ผมมองว่ามันก็อาจจะอยู่แถว สิบ บาท สิบเอ็ด บาทตรงนี้นะครับ เพราะพื้นฐานเองผมอาจจะต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ อาจจะเหลือสัก สิบ บาท เอาเป็นว่างั้นนะครับ กลมๆนะครับ แถวๆ สิบ บาท นะครับ แล้วก็ ตัวธุรกิจทำอะไรนะครับ เราก็มาดูกัน กด refresh ก่อน รูปไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไปอ่านตรงนี้ดีกว่า ก็คือแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับ กลุ่มค้าก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะครับ สยามแก๊สยูนิแก๊สนะครับตรงนี้เราก็ใช้อยู่นะในครัวเรือนนะครับ มีธุรกิจขนส่งนะครับก๊าซ แอล พี จี นะครับน้ำมันผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีอื่นๆครับธุรกิจผลิตและจำหน่ายถังก๊าซนะครับ แอล พี จี แล้วก็ธุรกิจผลิตและจำหน่าย เอทานอลนะครับ นี่คือสี่ธุรกิจนะครับของเขานะ free float น้อยมากครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะรายใหญ่ถืออยู่เยอะนะครับ รายย่อยถืออยู่น้อยเพราะราคาเองก็อาจจะ ขึ้นอยู่กับเจ้ามือรายใหญ่นะครับว่าถ้าถ้าเขายังไม่ขายเนี่ยราคาก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่า free float น้อยนะครับแต่ถ้ารายใหญ่รินขายเนี่ยก็ ก็อ้วกแตกเหมือนกันนะครับเพราะมันจะขายได้อีกเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ถ้าเราดูพื้นฐานนะ พื้นฐานผม ดูเดี๋ยวดูเรื่องหนี้สินนิดหน่อยนะครับหนี้สินเขาเป็นยังไง หนี้ระยะสั้นครับ หนี้ระยะสั้นเขาก็ สี่พัน ห้าพัน ก็ปกตินะครับสภาพคล่องครับสินทรัพย์หมุนเวียน สองหมื่น ล้านนะครับหนี้สินหมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียน หมื่นเจ็ดพัน อ่าสภาพคล่องยังดีครับ แล้วก็กำไรขาดทุนสะสมกำไรเพิ่มขึ้นครับ งบดีครับงบดีไม่มีอะไรนะครับงบไม่มีปัญหานะ แล้วก็ รายได้จากดำเนินงานนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับต้นทุนเองก็เพิ่มตามนะ แต่ว่าสรุป นะครับบรรทัดสุดท้ายกำไรต่อหุ้นก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ผมมองว่าอาจจะเป็นการดีแบบ ชั่วคราวนะเดี๋ยวสักพักราคาก๊าซลงมาทุกอย่างเหตุการณ์กลับมาปกติเพราะมันอาจจะลงมาได้ถึงแถว กำไรนะครับตีไว้ปีหกสามนะ บาทกว่านะครับก็อาจจะลงมาแถวๆสิบบาทนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองจากพื้นฐานนะ ถ้าลดลงมาอีกเล็กน้อยก็ Market Cap กับ ทุนอาจจะใกล้เคียงกันครับแล้วเราก็ถือว่าคุ้มนะครับแถวๆสิบบาท ทีนี้ พอเราดูพื้นฐานแถวๆสิบบาทปุ๊บมาดูจังหวะกราฟครับกราฟเองผมมองว่าแนวรับก็คือเส้นสีเขียวสิบบาท สิบจุดเจ็ด นะครับ หรือไม่อีกทีนึงก็คือแนวรับตรงนี้ครับเก้าบาทสามสิบ เพราะฉะนั้นผมมองว่า มีสองแนวครับก็คือสิบบาทเจ็ดสิบกับ เก้าบาทเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อผม ผมมองว่าแถวๆนี้น่าจะปลอดภัยกว่า เก้าบาท ครับเก้าบาทสี่สิบตรงนี้นะครับ แล้วก็ฐานค่อนข้างแน่นนะครับ จริงๆแนวรับก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็คือสิบบาทนะครับเป็นแนวรับค่อนข้างแน่น เมื่อก่อนเป็นแนวต้านแต่ตอนนี้คือกลายเป็นแนวรับนะครับเพราะฉะนั้น โซนซื้อก็คือนี่ครับสิบบาท หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ ก็มาลงลงมาตรงนี้ครับเก้าบาทสี่สิบ ต้องเผื่อใจไว้ตรงนี้ด้วยครับแค่นั้นเองนะครับ วันหุ้นตัวนี้ผมอาจจะมองมองแต่แถวสิบบาทลงมา ครับ นี่คือ SGP ขอท่านใช้วิจารณญาณนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ